โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม อืม อืม ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ วันนี้อาจจะ อืม ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปพวกเกี่ยวกับมังงะเลยนะครับ เนื่องจากผมทำงาน ถึงวันจันทร์ถึงเสาร์อะครับ พอทำเสร็จก็เหนื่อยพักอะ มันก็ อืม ก็แทบจะไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำคลิปเลยล่ะ คลิปที่ทำดองเอาไว้ผมก็ลบทิ้งนะ เนื่องจากว่า พื้นที่มันเต็มอะ อืม ตอนนี้ก็ทำอะไรหายเครียดนิดนึง เพราะว่ามันเป็นวันแม่ด้วย ก็ไม่มีอะไรมาก งั้นก็มาเล่นเกมกันนะครับ วันนี้ผมก็จะเล่น All Star ในรหัสใหม่ที่ผมเล่นนะ รหัสนี้ผมซื้อจากคนอื่นนะ แต่ว่าที่ซื้อนั่นก็คือเป็นรหัสเป็น Blox Fruits แต่ All Star ผมเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลย ใช่ครับ ตัวก็มีทันจิโร่ คูลเลอร์ แล้วก็ตัวผู้หญิงอะจำชื่อมันไม่ได้ แล้วก็แอสตาไอจัง ก็ตัวนี้ผมก็ทำเมื่อทำหลายวันอยู่นะ อ้อ รหัสนี้มีไอเซนด้วยนะทุกคน ก็ทำคนเดียวเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ผมจะมาทำคาคาชิขึ้นหกดาวนะครับ ทำแบบเป็นตัวเก็บอะไรเนี้ย เป็นเก็บ อืม เก็บเป็นแบบเป็นเรื่องการ์ตูนที่ผมชอบไง เลยทำเก็บเอาไว้ งั้นก็เดี๋ยวผมจะ ก็ลงเอาชิ้นส่วนนะ เอาพวกอะไรนะ พวกเสียงนะ เสียงนินจาสอง เสียงนินจาสามอะไรเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมก็มา นี่ชิ้นส่วน อัปเกรดชิ้นส่วนนะ ก็เหลือชิ้นส่วนของผมขาดชิ้นส่วนอันที่สามอะ มันขาดสามอัน ตอนนี้ก็อัพครบละ โอเค คาคาชิขึ้นหกดาว ลง อันนี้ลงนานไหม ก็ไม่นานนะ ลงประมาณ สามสี่ รอบก็ได้แล้วนะ อันนี้ต้องเช็คตลอดเวลานะ <laughs> ว่าอัดคลิปอะมันจะหลุดหรือเปล่า ถ้ามันหลุดแล้วมัน อืม โอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไรเนี่ย <laughs> โอเค ได้คาคาชิหกดาวแล้วนะ เป็นธาตุ ธาตุน้ำเหรอ คือก็โอเคนะธาตุน้ำ ตอนนี้ผมมีธาตุน้ำอยู่ ก็คูลเลอร์ พวกอะไรแบบเนี้ย มีธาตุน้ำดีๆแล้ว อยากได้พวกธาตุไฟอะไรแบบนี้นะ เอ๊ะ ธาตุไฟก็มีทาจิโร่นี่นะ ใช่ เออ ก็มีแบบ ตอนนี้ผมรอซูมตัวอะไรนะ สปีดดราก้อนอะ เป็นตัวทำเงินนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะ ตอนนี้ก็เอามิซูริไปด้วย เนื่องจากว่าผมสุ่มได้รอบเดียวเลย วันนี้ไม่รู้เป็นไรดวงดีมาก สุ่มได้ทั้ง อะไรอะทอในเรื่อง ในและ คนชนเทพอ่ะ อืม เดี๋ยวไปโลกสองกัน สุ่มครั้งเดียวได้เลยนะ โอเค ตอนนี้ต้องขอเซ็กตัวเป็นตัวธาตุก่อน มันจะได้ตีไม่เข้านะ โอเค เรียกมาเลย หนึ่งตัวก็ เดี๋ยวปรับภาพเป็น กราฟิกเป็นสูงนะเอ้ย มันเป็นการ กดเหรอ เฮ้ย เทเทสุซานุโอะมาเลยนะเนี่ย ของคาคาชิอ่ะ เป็นสีแบบนี้ คือ อี พี หน้าน่าจะทำของซาสึเกะนะ ไม่แน่ ไม่แน่ เดี๋ยวต้องเก็บชิ้นส่วนด้วย ซาสึเกะ แล้วก็ อิทาจิ ตอนนี้ผมมีอิทาจิแล้วก็ขาดชิ้นส่วนมันมากกว่า อุ้ย skill สวยมากเลยนะ มันเป็นตัวแบบว่าควบคุมอ่ะ เราสามารถควบคุมได้ ถ้ามีเก้าหางก็ดีนะ <laughs> เก้าหางซูซานุโอะของซาสึเกะ ถ้ารวมร่างกันดีมากเลย ถ้ามีนะ นารูโตะ นารูโตะผมมีอยู่นะ แต่มีแค่ห้าดาว ส่วนซาสึเกะก็ห้าดาวพอมีมั้ง แต่ไม่ครบอ่ะ อืม มัน ต้องใช้สามอัน skill ถือว่าดีมากเลยนะ แบบ ทำไมผมรู้สึกว่าตัวมันจางๆอ่ะ มันแบบไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่อ่ะ สีมันอ่ะ เดี๋ยวขอ ปรับเลือดนิดนึง เอาปรับผิดนิดหน่อย เป็นธาตุเหมือนเดิมแล้วกัน เอ้เรียกมาหนึ่งตัว แป๊บหนึ่งนะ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  เดี๋ยวคลิปนี้จะรีวิว ไอตัวผู้หญิงอะผมสีชมพู ลืมชื่ออีกแล้ว <laughs> เรื่องนี้ผมไม่ได้ดูแบบเต็มเรื่องนะ ผมดู spoil ซะมากกว่า อืมจำได้มิซิริใช่ป่ะ เรียกแบบนี้ป่ะ เดี๋ยวนะหาทางขึ้นก่อน มันขึ้นอีกโอเค โอเค เอ๊ะ มันขึ้นไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวปรับมุมกล้องแป๊บนึงนะ เดี๋ยว เอ๊ะ ขึ้นไงวะ กระโดดเหรอ โอเค อ่ะ ขึ้นปุ่มมาละ กดค้างไว้ อืม อ่ะ ฝนตกครับ เอ้ยกำลังอัดคลิปเยอะฝนตกแล้ว <laughs> เอกถือว่าสวยมากเลยนะ ดาวกระจายของมันอะ มันเป็น ดาวกระจายที่ คาคาชิอะที่มีอยู่ที่มีในดวงตา มันเป็นลูกเดียวกันเลย อันนี้น่าจะเป็นคามุยนะ อืม แต่เป็นดาวกระจาย ปรับเป็นดาวกระจาย แล้ว พอโยนเข้าไปแล้วมันจะดูดเข้าไปอีกมิติหนึ่งอะ ดูนะ เนี่ย มันจะไปอีกมิติหนึ่งอะครับทุกคน ถือว่าทำมาสวยนะ แบบเอฟเฟกต์สีเขียวแล้วก็คามุยเป็นดาวกระจายอะ เป็นสีดำ ทำมาสวยมาก เดี๋ยวเอาไอจังอัพ buff ดิ ลองเอาไอจัง buff ว่ามันจะแรงประมาณไหน สักสองสามล้านก็ดีนะ โอเค ตอนนี้ผมก็รอมันนะ เมื่อกี้มีอะไรมิซึริกับไอตัวคาบุโตะ โอเค อันนี้เป็น Star Pass นะ แต่ว่า Star Pass ผมมีอยู่แล้วอะเลยไม่สุ่ม ก็รออะไร Speed Dragon อยู่นะกำลังแบบทุกๆชั่วโมงผมก็หามันแต่แทบไม่ แทบไม่มาเลยอะพอมาผมก็ไม่มีเพชรใช้เพชรไปหมด <laughs> ตอนนี้ก็เก็บเพชรไว้หมื่นหนึ่ง เออก็คลิปนี้ก็เดี๋ยว ไอตัวที่เราหาอยู่นี่นะ <laughs> เราหาเสร็จแล้วมัน drop มันมาเนี่ยนะ มาในตู้เนี่ยนะ เออ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ตอนภาคก็ฝนตกนะ เออ <laughs> โอเค แล้วเจอกันนะครับ ส่วนเรื่องมังงะเดี๋ยวผมจะอัดคลิปชี้แจงอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แล้วเจอกัน